สาธุ ขอเจริญในธรรมญาติโยมทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งในเนื้อหาสาระธรรมะอุบายธรรม วันนี้เรากลับมาอยู่ตรงที่เดิมนะครับ ที่ที่เคยถ่ายคลิปที่ทำให้คนตื่นรู้มากมายคือก๊อกน้ำนะครับ เอาละครับ วันนี้จะมาว่ากันด้วยเรื่องอะไร วันนี้จะมาว่ากันด้วยเรื่องการเรียนล้าง อุบายธรรมเพื่อการเรียนล้าง เพื่อการอุบายธรรมแห่งการเรียนล้าง เพื่อการจบกิจหมดสิ้นสงสัยนะครับ วันนี้เรามาดูภาพของการเรียนล้างหมายความว่าอย่างไร เห็นภาพชัดๆ ตั้งแต่เริ่มจนจบว่ามันเป็นลักษณะอย่างไร อุปมาอุปไมยนะครับ ความเป็นนามธรรมที่แตะต้องได้ยาก เอามาทำเป็นรูปธรรมให้ท่านพอจะเข้าใจได้แล้วคิดตาม เพื่อให้เกิดความเข้าใจอย่างถึงที่สุด เหมือนเดิมครับ ขอเตือนกันก่อน 3 ข้อ คำเตือน 3 ข้อ คำเตือนข้อที่ 1 คนที่จะเข้าใจเนื้อหาสาระธรรมในเรื่องนี้ได้นะครับ ต้องเข้าใจเรื่องภาษาสมมุติแบบไม่ถอยหลังกลับนะครับ เข้าใจเรื่องสมมุติภาษาแบบไม่ถอยหลังกลับ คะแนนเต็ม 100 ต้องได้ล้านคะแนนครับ แต่คนเหล่านั้นไม่ใช่ว่าพอเข้าใจเรื่องภาษาสมมุติแล้ว ก็เที่ยวไปบอกว่าทุกอย่างเป็นสมมุติ ไม่มีอะไร ไม่มีเรา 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 หรืออะไรก็ตามที มันไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นนะครับ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องพวกนั้น เพราะการเข้าใจเรื่องภาษาสมมุติเป็นเพียงการเดินทางแค่ครึ่งทางเท่านั้น เราจะต้องมาตื่นรู้ตอนที่เราใช้มันด้วย นั่นคือภาคปฏิบัติตอนหลัง ภาคทฤษฎีเอาตนไปเรียนธรรม เข้าใจเรื่องภาษาสมมุติ และภาคปฏิบัติเอาธรรมกลับมาเรียนตน เห็นตอนกำลังใช้สมมุติ มีอยู่แค่นั้นครับ นะครับ เพราะฉะนั้นคำเตือนข้อที่ 1 นั่นก็คือต้องเข้าใจเรื่องภาษาสมมุติแบบไม่ถอยหลังกลับ แต่ไม่ใช่อย่างที่บอกครับ ไม่ใช่เอาไปบอกกับใครต่อใคร หรือเที่ยวไปสอนใครต่อใครว่าทุกอย่างเป็นสมมุติ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ คำเตือนข้อที่ 2 ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นเพียงกุศโลบาย หรืออุบายเท่านั้น ไม่ได้มีเนื้อหาสาระตามเรื่องราวที่เล่านี้พูดนี้อยู่จริง เป็นเพียงกุศโลบายหรืออุบายให้ท่านฟัง ตั้งใจฟัง คิดตาม คิดตามไปเลยนะครับ คิดตามให้เกิดความเข้าใจ โยนิโสมนสิการด้วยการพิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรองให้ถึงกึ๋นเลย ให้ถึงกึ๋นให้ถึงที่สุดเลย เดี๋ยวท่านจะทิ้งได้เองเมื่อไหร่ที่ท่านตื่นรู้ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าไอ้การตื่นรู้มันเป็นลักษณะไหน ด้วยการใช้อุบายในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายต้องจำไว้นะครับ ว่านี่คือเพียงกุศโลบายหรืออุบายที่ท่านได้ฟังแล้วท่านคิดตามไปให้เกิดความเข้าใจ ท่านต้องคิดตามก่อนครับ แล้วเดี๋ยวท่านจะเข้าใจเองว่าตื่นรู้กับคิดตามมันต่างกันยังไง แต่ท่านต้องคิดตามให้เต็มพลังเลย แล้วเมื่อไหร่ที่ท่านจบกิจหมดสิ้นสงสัย ท่านจะเข้าใจเองที่หลวงพี่พูดอยู่เสมอว่าห้ามเชื่อห้ามยอมรับห้ามปฏิเสธห้ามสรุปห้ามยืนยันฟันธงห้ามปักใจให้ค่า ห้ามปักใจให้ค่า ห้ามตัดสินใดๆทั้งนั้นมันหมายความว่าอย่างไรนะครับ ส่วนคำเตือนข้อที่3ครับที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นทัศนะความคิดเห็นเท่านั้นนะครับไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่ทุกคนจะต้องมาฟังและนี่คือแนวทางที่ถูกต้องที่สุดที่คุณกำลังเสพครบหรือที่คุณกำลังทำกันอยู่นั้นผิดหมดไม่ใช่อย่างนั้นครับในทางกลับกัน กลับให้ท่านทั้งหลายได้ เปิดใจกว้างให้รับฟังไปทุกๆแนวทางและทุกๆครูบาอาจารย์โดยมีตนเป็นที่พึ่งแล้วก็มีพระธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งท่านเลือกช้อปปิ้งเอาเลยว่าท่านชอบแบบไหนแนวทางของหลวงพี่เป็นเพียงอีกทางเลือกหนึ่งของท่านเท่านั้นนะครับมีเพียงอีกทางเลือกหนึ่งไม่ได้ต้องการทำช่องนี้ขึ้นมาเพื่อมาเปลี่ยนใจใครแล้วบอกว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดนะทุกคนผิดหมดเลยนะครับเป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นที่ปิดคอมเมนต์เพราะไม่ได้ต้องการความคิดเห็นเพิ่มแค่นั้นเองอยากจะให้เข้าใจว่านี่คือการแสดงความคิดเห็นเช่นเดียวกันนะครับ <coughs> เอาละครับ เรามาว่าเข้ากันในเนื้อหาสาระเลยดีกว่านะครับถ้าใครคิดว่าเป็นแนวทางที่ถูกต้องถูกใจถูกจริตก็ลองพิจารณาดูฟังไปแล้ววันหนึ่งข้างหน้าเปลี่ยนใจบอกว่าไม่ได้เรื่องเลยฟังไปฟังมาไม่เห็นมีอะไรไร้สาระโน่นนี่นั่นหรือย้อนแย้งในตัวมันเองท่านพิจารณาได้อย่างนั้นก็ไม่ว่ากันตามสบายแต่ถ้าท่านเห็นว่ามันมีค่ามีคุณค่าและถูกจริต ถ้าอยากจะถามไถ่อะไรกันหลวงพี่ทิ้ง ID Line เอาไว้ในคลิปให้แล้วหาให้เจอนะครับหาให้เจอมันมีอยู่ในคลิปนั่นแหละไม่พูดต่อไปแล้วเพราะถ้าอะไรครับเพราะถ้ารักกันจริงต้องหากันเจอถ้ารักกันจริงต้องหากันเจอแน่นอนถ้ายังหาไม่เจอแสดงว่ายังรักกันไม่จริงเจอเมื่อไหร่ก็ แอดมาพูดคุยกันหลังไมค์ได้นะครับว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจอย่างไรเอาละครับวันนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยละกันว่า กันด้วยเรื่องเรียนล้างคืออะไร อ่ะวันนี้จริงๆไอ้รูปที่อยู่ตรงนี้มันไม่ใช่รูปเด็กนะครับแต่เอารูปเด็กมาติดเอาไว้เพื่อให้เห็นว่าเมื่อตอนเราเป็นเด็กเข้าเรื่องกันเลยนะครับเมื่อตอนเราเป็นเด็กเปรียบเสมือนจานใบนี้ ความเป็นเด็กเปรียบเสมือนจานใบนี้นะครับ จะบอกว่าใสหรือไม่ใสไม่เกี่ยวกับเรื่องใสหรือไม่ใสนะครับเปรียบเสมือนจานใบนี้ ที่มันเห็นที่ต้องเอาลักษณะแบบนี้มาเพื่อมันจะได้เข้าใจง่ายๆว่ามันเป็นแบบเนี้ยที่ไม่เกี่ยวกับใสหรือไม่ใสแต่อย่าพูดว่ามันใสไปก่อนก็ได้มันใสมันใสซื่อบริสุทธิ์เป็นสภาวะที่ เป็นแบบเนี้ยอยู่แล้วแต่ที่เป็นแบบเนี้ยมันไม่สามารถที่จะถึงที่สุดแห่งธรรมได้เพราะมันยังไม่มีปัญญามันมีสภาวะก็จริงเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นตัวสภาวะชีวิตที่ยังไม่ตายเนี่ย แต่มันไม่มีปัญญาไงครับมันไม่มีปัญญาเข้าถึงสภาวะนี้ของตัวมันเองมันไม่มีปัญญาเห็นความเป็นเช่นนั้นเองตรงนี้ของตัวมันเองมันจึงต้องสร้างองค์ปัญญาขึ้นมาด้วยความปรุงแต่งนั่นเองทีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นอ่ะเมื่อเราโตขึ้นมาปุ๊บบนโลกใบนี้ จากที่ไม่มีอะไรเลยทีนี้มันจะเกิดเรื่องราวการปรุงแต่งขึ้นมาเรื่องอะไรขึ้นมามันจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับมันจะแบ่งเป็นสองฝั่งที่เกิดเรื่องขึ้นมาก็คือ ความเป็นหรือมันเป็นอะไรโลกนี้พอเราโตขึ้นมาสัญญาเริ่มทำงานใช่ไหมครับมันก็เริ่มที่จะเรียนรู้ถึงความเป็นหรือไม่เป็นเดี๋ยวจะบันทึกไว้ในนี้ก่อนนะครับเริ่มจะมีความเป็น เป็นหรือไม่เป็นอะไรเห็นนะครับเป็นเห็นไหมครับมันมีอะไรเป็นขึ้นมาแล้วเห็นไหมเป็น แล้วก็ไม่เป็น เนี่ยจากความบริสุทธิ์ที่เป็นอะไรที่ยังไม่รู้เรื่องเราจะถูกสอนให้รู้ว่ามันไอมีไอ้นั่นเป็นไอ้นี่ ไอ้นั่นคือไอ้นี่ไอ้นี่คือไอ้นั่นไอ้นั่นไม่ใช่ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้นั่นเห็นไหมครับเป็นไม่เป็นเกิดขึ้นแล้วในความบริสุทธิ์เดิมแท้ที่มันอยู่อย่างนี้ เป็นไม่เป็น ใช่ไหม หลังจากนั้นก็เพิ่มเข้าไปอีกมีไม่มี ไอ้นี่เรียกว่ามีไอ้นั่นเรียกว่าไม่มีนะอ๋อมีไอ้นี่เรียกว่ามีเงินไอ้นั่นเรียกว่าไม่มีเงิน เพราะฉะนั้น สอนเป็นไม่เป็นก็มีไม่มีนะเห็นไหมครับเป็นไม่เป็นมีไม่มี เป็นธรรมคู่เราจะเปรียบเทียบทุกอย่างบนโลกใบนี้สิ่งที่ความรู้ทั้งหมดทั้งมวลที่เราเอามาประยุกต์ประมวลกันเป็นความรู้เนี่ยถ้าจะแบ่งได้ชัดเจนมันจะแบ่งเป็น2อย่างคือมันจะแบ่งเป็นคู่เปรียบเทียบกัน เป็นหรือไม่เป็นมีหรือไม่มี เป็นมีไม่มีเป็นไม่เป็นใช่หรือไม่ใช่เห็นนะครับเราถูกสอนอีกใช่หรือไม่ใช่พอจะเห็นนะใช่ ไม่ใช่ เป็นไม่เป็นมีไม่มีใช่ไม่ใช่ ไปจนถึงเชื่อหรือไม่เชื่อ มองเห็นนะครับเนี่ยรู้ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเนี่ยมีเรื่องมีความหมายเหล่านี้ขึ้นมาแล้ว แล้วก็มาถึงอันสุดท้ายนะครับเชื่อ เอาแค่นี้ก่อนนะครับจริงๆแล้วมันบลาบลากว่านี้แต่ว่าเราเอาแค่นี้ก่อน จากชีวิตที่ยังไม่ตาย เป็นสภาวะเหมือนเด็กโตขึ้นมา ถูกสอนให้เข้าใจสัญญาต่างๆนานาอย่าลืมนะครับเรากำลังเรียนเรากำลังพูดคอนเทนต์กันเรื่องของการเรียนล้าง เราเรียนนี่ตอนนี้เราถูกทำให้เรียนรู้ไปแล้วเราเรียนรู้ไปแล้ว รู้เสร็จเราก็เชื่อแล้วก็มันก็มีความเชื่อหรือความไม่เชื่อ เข้าใจว่ามันมีหรือมันไม่มีเนี่ยตอนนี้เราเข้าใจแบบคนปกติเป็นแบบนี้ละ มีไม่มีเป็นไม่เป็นใช่ไม่ใช่เชื่อไม่เชื่อสี่อันนี้ นี่แหละครับ ปกติเราเป็นอย่างนี้ละได้มาแล้วสัญญาสังขารทำงานแล้วเป็นแบบนี้ เปรียบเสมือนจานแบบนี้ แล้วการเรียนล้างคืออะไร เมื่อเราเข้าใจเรื่องภาษาสมมุติใช่ไหมครับเมื่อเราเข้าใจเรื่องภาษาสมมุติ แล้ว เข้าใจเรื่องความจริง3ระดับที่หลวงพี่ได้นำเสนอไป เมื่อเราโตแล้วนะจากเด็กกลายเป็นผู้ใหญ่แล้วนะทีนี้จากเด็กกลายเป็นผู้ใหญ่แล้วโตแล้ว เข้าใจเรื่องความจริง3ระดับนะครับคงไม่ต้องเอารูปผู้ใหญ่มาติดนะเข้าใจได้เองนะ เมื่อเรียนรู้เรื่องความจริง3ระดับความจริง3ระดับต้องบอกก่อนนะครับมันมี1 2 3ไป5 6 7 4 5 6 7 8 9กับ1 2 3แล้วกลับมา3 2 1ตรงนี้สำคัญมากจะไม่พูดความจริง3ระดับตรงนี้นะครับเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่ที่จะต้องเข้าใจต่างหากเลยเพราะฉะนั้นใครที่เข้าใจเรื่องความจริงยังไม่เข้าใจเรื่องความจริง3ระดับดีกลับไปดูคลิปที่พูดถึงเรื่องความจริง3ระดับให้ดีก่อนนะครับ1 2 3คืออะไรแล้ว3 2 1คืออะไร เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ เมื่อเราศึกษาเรื่องความจริง3ระดับเข้าใจเรื่องภาษาสมมติ ไอ้ชีวิตทั้งหลายแหละที่เราเคยถูกสอนว่ามันมีหรือไม่มี เป็นหรือไม่เป็นใช่หรือไม่ใช่เนี่ย เมื่อเราเข้าใจเรื่องความจริง3ระดับเบื้องต้นเราจะเข้าใจ1 2 3เข้าใจว่าทุกอย่างเป็นสมมุติ เมื่อเข้าใจว่าทุกอย่างเป็นสมมุติมันเปรียบเสมือนกับ เมื่อเราใช้ความจริง3ระดับเอางี้แล้วกันความจริง3ระดับตอนนี้จะเริ่มล้างแล้วนะครับความจริง3ระดับเปรียบเสมือนสิ่งนี้ ความจริง3ระดับเปรียบเสมือนน้ำยาล้างจาน ความจริง3ระดับเปรียบเสมือนสิ่งนี้ และได้บีบน้ำยาล้างจานใส่นี้ เมื่อเราเข้าใจเรื่องความจริง3ระดับคือ1 2 3เอา1 2 3ก่อนนะครับเมื่อเราเข้าใจ1 2 3มันจะทำให้เราเห็นว่า เฮ้ยทุกอย่างมันเป็นสมมุตินี่หว่า มันไม่มีอะไรนี่หว่ามันไม่มีเรามันไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขานี่หว่าเมื่อเข้าใจความจริงสามระดับ คุณจะ ปฏิเสธความมี ความจริงสามระดับเปรียบเสมือนไลปอนเอฟเอ้ยขอโทษ <laughs> น้ำยาล้างจานเมื่อกี้เอ่ยชื่อไปหน่อยไม่เป็นไร น้ำยาล้างจานมันจะเริ่มลบความมีออกไป เห็นไหมครับมันจะเริ่มลบความมีออกไป ลบความมีออกไปมันไม่ได้มีอะไรเห็นไหมเหลือแต่ไม่มีเห็นไหมครับมันจะเริ่มลบความเป็นออกไปนี่เป็นออกไป เป็นออกไป นี่คือการเข้าใจใน1 2 3นะเมื่อเข้าใจ1 2 3เนี่ย คือความจริงแท้ความจริงโดยสมมติความจริงโดยสมมติแล้วเนี่ยเมื่อเข้าใจ1 2 3มันจะไปลบมีไม่มีมันจะเหลือแค่ไม่มีมันจะไม่มีอะไรไม่มีเรานี่ไอ้ตรงนี้คือเข้าใจแค่1 2 3ไม่มีอะไรมันไม่ได้เป็นอะไรมันเป็นอนัตตามันไม่มีอะไรมันไม่ได้เป็นอะไรนี่ลบไปแล้วเห็นไหมลบความมีออกไปลบความใช่หรือไม่ใช่มันไม่ใช่อะไรเห็นไหมมันไม่ใช่อะไรเลยเนี่ยเราลบความใช่ออกไปละลบความใช่เหลือแต่ความไม่ใช่ลบความมีเหลือแต่ความไม่มีลบความเป็นเหลือแต่ความไม่เป็นลบความเชื่อเหลือแต่ความไม่เชื่อ นี่คือท่านเข้าใจ1 2 3ท่านจะได้แบบนี้ครับท่านจะเหลือความไม่มีไม่เชื่อไม่ใช่ไม่เป็นนี่คือท่านเข้าใจ1 2 3ใช้ความจริง3ระดับคือ น้ำยาล้างจานนี้ล้างนี่คือการเรียนล้างนะอุปมาอุปไมยให้เห็นภาพนะครับเมื่อท่านเข้าใจ1 2 3ท่านจะล้างตัวนี้ออกและเมื่อใดที่ท่านเข้าใจ3 2 1ซึ่งมันต้องเข้าใจแบบนั้นเพราะ1 2 3มันทำให้เกิด3 2 1เกิด3 2 1ปุ๊บ มันจะไปล้าง ความไม่มีออกไปด้วย มันจะล้างความไม่เป็นออกไปด้วยล้างความไม่ใช่ออกไปด้วยล้างความไม่เชื่อออกไปด้วย ทีนี้มันจะพ้นไปจากทุกอย่างมันจะไม่เกี่ยวกับมีไม่มีเป็นไม่เป็นใช่ไม่ใช่ละ เพราะเมื่อไหร่ที่มันเป็น1 2 3 3 2 1มันจะล้างเกลี้ยงเลยเห็นไหมครับ นี่คือการเรียนล้าง เห็นไหม เข้าใจหรือยังครับไอ้พวกที่บอกว่ามันไม่มีเรามันไม่มีอะไรเขาเข้าใจแค่1 2 3เขาไม่เห็น3 2 1แต่มันจบหรือยังครับมันจบหรือยัง มันจบหรือยัง มันจบหรือยังครับจานมันยังเลอะอย่างนี้อยู่จะจบยังมันยังเลอะมันยังเลอะความจริง3ระดับอยู่เห็นไหม มันใช้ความจริง3ระดับล้างสัญญาเหล่านั้นก็จริง ล้างสัญญาเรื่องความมีไม่มีเป็นไม่เป็นใช่ไม่ใช่ออกไปก็จริงแต่ความจริง3ระดับมันยังเลอะอยู่แล้วทุกคนที่จบกิจสิ้นสงสัยในแนวทางของหลวงพี่แล้วทุกคนทิ้งเรื่องความจริง3ระดับได้ทิ้งได้ในที่นี้หมายถึงว่าไม่ต้องเอามาพิจารณาแล้วแต่เข้าใจ อยู่ข้างในลึกๆไม่ต้องเอามาพูดถึงไม่ต้องเป็นที่พึ่งอีกต่อไปแล้ว นึกออกไหมเราไม่ต้องใช้มันอีกต่อไปแล้ว นี่เห็นไหมครับความจริง3ระดับมันยังทิ้งคราบไว้อยู่ ทีนี้ มันจะล้างออกได้จากอะไร นี่แหละคือสาเหตุที่มันอธิบายตรงนี้เพราะตรงนี้มันมีก๊อกน้ำ ความจริง3ระดับมันจะถูกล้างด้วยสิ่งนี้ เฮ้ยน้ำไม่ไหลอะทำไงอะน้ำไม่ไหล ทำยังไงอะน้ำไม่ไหล <laughs> จำได้ไหมทำยังไงน้ำไม่ไหล นี่แหละครับ เมื่อใดที่คุณตื่นรู้ความคิดเหมือนกับที่คุณเห็นน้ำไหลออกมา ไออาการตื่นรู้นี่แหละ อาการที่คุณรู้เห็นความคิดหรือว่ารู้ในขณะที่ใช้สมมุตินี่แหละ มันจะเป็นตัวไปล้างไอ้ความจริงสามระดับดีทิ้งอย่างนี้นี่ พอความคิดเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ปุ๊บความคิดเกิดเหมือนไอ้ตรงความคิดที่ออกมาเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่น้ำที่พุ่งออกมานี้นะครับ ในความหมายเดียวกับที่พระพุทธเจ้าชูดอกบัวเลยเรื่องเดียวกันเลยนี่ และมันก็จะไปล้าง ไอ้ความจริงสามระดับที่เป็นตัว ความจริงสามระดับเป็นตัวล้างความมีคือ1 2 3ความจริงสามระดับในระดับที่ล้างความไม่มีคือ3 2 1พ้นไปจากเรื่องความมีความไม่มีแต่มันก็ยัง เลอะความจริงสามระดับ ก็ยังทิ้งความจริงสามระดับไม่ได้ก็ยังเชื่อว่าความจริงสามระดับมีอยู่จนไปตื่นรู้ความคิด เปรียบเสมือนน้ำที่มันล้างความจริงสามระดับกลับไปเหมือนเดิมเห็นไหมกลับไปเหมือนตอนแรกแต่ที่มันไม่เหมือนตอนแรกคืออะไร มันมีปัญญาแล้วทีเนี้ยมันชโลมไปด้วยความชุ่มฉ่ำของน้ำตรงนี้เมื่อใดที่ตื่นเมื่อไหร่ที่มาธรรมชาติมันทำอย่างนี้ขึ้นมา หรือเราเอาภาษาสมมติไปเรียกว่าคิดเราจะเห็นทันที เห็นไหมครับมันไม่เกี่ยวกับเรื่องมีเราไม่มีเรามันไม่เกี่ยวกับอะไรเลยมันไม่เกี่ยวกับว่ามันคิดของมันขึ้นมาเองด้วยซ้ำมันไม่เกี่ยวกับว่ามันคิดของมันขึ้นมาเองแม้แต่น้อยเลยด้วยซ้ำ คุณคิดมันเป็นธรรมชาติของเขาแบบนี้ไม่ต้องเอาภาษามาพูดแบบนี้ เมื่อไหร่ที่มันพุ่งออกมาก็เหมือนพระพุทธเจ้าชูดอกบัวท่านเหมือนท่านผลักประตูมิติให้เห็นว่าเนี่ย มิติเนี้ยมันเกิดมันเปิดไปอีกมิติหนึ่งแล้วนะเนี่ยชูผลักไปอย่างเงี้ยเหมือนกับกำลังชูดอกบัวไม่มีผิดเลยเหมือนที่ความคิดเกิดขึ้นปุ๊บ เรารู้ทันทีพอความคิดเกิดขึ้นปุ๊บรู้ทันทีความจริงสามระดับโดนล้างทันทีเห็นไหมครับ นี่แหละครับคือการเรียนล้าง อยู่ใกล้น้ำก็ชโลมให้ชุ่มฉ่ำซะหน่อย <laughs> เห็นไหมครับท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลาย เข้าใจหรือยังนี่แหละครับธรรมะในแนวทางตถตาคือการเรียนล้างแบบนี้ โตขึ้นมาเราเรียนรู้สารพัดเรื่องเลยมันมีความมีอะไรขึ้นมาแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นอะไรจากทั้งหลายแหละแล้วก็มีความไม่เป็นมีไม่มีเป็นไม่เป็นใช่ไม่ใช่เชื่อไม่เชื่อ เสร็จแล้วมันถูกล้างด้วยอะไรล้างด้วยความจริงสามระดับ ความจริงสามระดับ1 2 3ล้างความมีออกไปทุกจะเชื่อว่าไม่มีมันไม่มีเรามันไม่มีตัวตนมันไม่มีอะไรเลยนั่นคือ1 2 3แต่อธิบาย1 2 3 3 2 1จะไม่อธิบายตรงนี้นะครับเพราะมันยาวมันเป็นเรื่องที่ต้องไปทำความเข้าใจมาก่อน เมื่อท่านเข้าใจ1 2 3 3 2 1 ท่านจะรู้ว่า1 2 3เนี่ยมันจะไปล้างความมีให้เหลือแต่ความไม่มี โดยที่ท่านยังไม่รู้ตัวเองว่า ท่านก็ยังติดอยู่กับความไม่มี ซึ่งมันก็เป็นภาษาเช่นเดียวกัน ทีนี้พอท่านเข้าใจ3 2 1มันจะลบความไม่มีออกไปแต่ตัวเรื่องของภาษาสมมุติตัวเรื่องของความจริง3ระดับยังเลอะอยู่เหมือนเมื่อกี้นี้ และเมื่อไหร่ที่คุณตื่นรู้ความคิด นั่นแหละครับมันจะจบทุกเรื่องและไอ้เรื่องความจริง3ระดับก็จะโดนล้างออกไปเช่นเดียวกันนี่แหละครับคือการเรียนล้างแบบนี้ ไม่มีความรู้อะไรนอกจากเรื่องของความจริง3ระดับและความจริง3ระดับก็ต้องโดนล้างไปด้วยการตื่นรู้ความคิดเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นผู้จบกิจสิ้นสงสัยคือผู้ที่ไม่มีอะไรให้รู้ไม่เหลืออะไรให้รู้เป็นสัญญาอีกต่อไปแล้ว ถามว่าสอนธรรมะได้ไหมถ้าคนจบแล้วสอนได้แน่นอนเพราะเขาจะไม่หลงไปกับเรื่องที่เขาเล่า เพราะฉะนั้นหลวงพี่บอกอยู่เสมอนะครับถ้าใครคิดว่า ทำให้คนตื่นรู้ได้ แยกให้ออกนะครับการที่คนตื่นรู้กับคนรู้ตามต่างกัน ทำให้เขาตื่นรู้ได้ ท่านมีศักยภาพที่จะเป็นครูบาอาจารย์มากพอท่านทำได้ครับอย่าไปฟังคนที่มาบอกว่ามันเป็นกิเลสบ้างล่ะมันเป็นอะไรบ้างล่ะไม่ใช่ครับถ้าท่านจบจริงนะครับท่านมีศักยภาพพอท่านจบจริงท่านทำได้เพราะท่านจะหลงได้ยังไงในเมื่อท่านไม่มีทางหลงครับไม่มีทางประมาทในธรรมมันคนละเรื่องกันเลยถ้าท่านเห็นแล้วจริงๆท่านจะรู้ตัวท่านเองว่าท่านทำได้หรือทำไม่ได้มันอยู่ที่ตัวท่านแล้วแต่ท่านจะหลงกลับไปเล่นกับสมมติอีกไหมตัวท่านรู้ครับคนอื่นเขาจะพูดยังไงมันเรื่องของเขาท่านไม่ต้องแคร์ท่านแคร์ตัวท่านเองท่านไม่หลงแน่นอนถ้าท่านตื่นรู้จริงนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่ศักยภาพของท่านและแน่นอนด้วยความเคารพครับท่านก็ต้องรู้อีกว่าการที่จะมาถึงปลายทางแบบนี้ได้เหมือนที่ท่านมาถึงในแนวทางที่ฟังข้าพเจ้ามา ท่านก็จะต้องรู้อีกว่ามันไม่ได้อยู่ที่ศักยภาพของตัวท่านอย่างเดียวในการสอนมันอยู่ที่ตัวศักยภาพของผู้ฟังด้วย ว่าเขาได้ให้ความสนใจหรือให้ความร่วมมือ ในการเดินตามมาบนเส้นทางนี้หรือไม่ นะครับเขาได้ให้ความสนใจหรือให้ความร่วมมือที่จะเดินมาบนเส้นทางนี้หรือไม่เขาได้ สร้างเหตุปัจจัยให้ตัวเขาเองแค่ไหนก็อย่างที่บอกครับปัญหามันอยู่ที่ว่าท่าน ที่ท่านไปไม่ถึงฝั่งฝันสักทีเพราะอะไรเพราะหนึ่งท่านมัวแต่ยุ่งกับเรื่องของทางโลก จนเกินไป ท่านให้ความสำคัญกับเรื่องทางโลกมากกว่า ไม่ใช่ว่าทางโลกไม่สำคัญนะครับแต่ท่านไม่ได้มาเพื่อที่จะศึกษาเรื่องทางโลกท่านมาเพื่อที่จะศึกษาเรื่องทางธรรมท่านจะต้องนำธรรมะเป็นเรื่องที่หนึ่งท่านจะต้องเริ่มเบื่อเรื่องทางโลกท่านจะต้องรู้สึกได้ว่ามันก็ทำไปตามหน้าที่นั่นแหละวะแต่มันไม่ใช่ข้อที่มันไม่ใช่สัตว์มันไม่ใช่สิ่งที่ท่านขวนขวายหาความรู้มันเป็นเพียงสิ่งที่ท่านต้องทำแค่นั้นเองแต่การขวนขวายหาความรู้ในธรรมตัวนี้ต้องมาที่หนึ่งถ้ามันมาที่สองเมื่อไหร่เสร็จกันครับท่านไปไม่ถึงแน่นอนมันขวางท่านแน่นอนเพราะท่านเชื่อไปหมดแล้วว่าโลกมันเป็นอย่างนั้นจริงๆส่วนไอ้อีกข้อเหตุผลหนึ่งที่พูดเป็นประจำคือการคิดซ้อนคิดคิดซ้อนคิดคือท่านให้ค่าไปเงียบๆกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเช่นความคิดเช่นความรู้สึกเช่นจินตนาการที่เป็นภาพท่านเชื่อไปหมดแล้วว่านั่น ว่านั่นคือความคิดนั่นคือความรู้สึกและนั่นคือจินตนาการเงียบๆโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวว่าได้คิดไปแล้วให้ค่าไปแล้วเงียบๆนั่นคือคิดซ้อนคิดครับ แต่ถ้าท่านตื่นรู้ ไม่มีการคิดซ้อนคิดแล้วก็ไม่ได้ให้ค่ากับทางโลกมากเกินไป หรือให้ค่ากับทางโลกเป็นอันดับสอง นอกเหนือจากการแสวงธรรม ท่านต้องมาถึงได้แน่นอนครับถ้าท่านระมัดระวังตรงนี้เหตุผลหนึ่งถึงได้บอกนะครับ ท่านคบเป็นคนๆไปถ้าท่านคบซ้อนเมื่อไหร่ โอกาสจบเหสูงกว่าจบกิจครับ ใช่ครับโอกาสจบเหสูงกว่าจบกิจเพราะท่านถ้าท่านยังอยู่ในระหว่างการเดินทางท่านจะแยกไม่ออกว่า คนที่สอนภาษาสมมุติเหมือนกัน แต่ ตอนจบมันไม่เหมือนกันยังไง ครับ ยืมภาษามาพูดแต่ออกจากความหมายที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเป็นวังวนไม่ได้ เขาถึงต้องบอกว่าอย่าคิดตามนะให้น้อมตาม อย่าคิดตามนะให้น้อมตามอย่าเชื่อนะ ไม่ใช่ครับคุณเชื่อไปเลยและเดี๋ยวเมื่อไหร่ที่คุณจบกิจคุณจะเข้าใจเองว่าทำไมถึงห้ามเชื่อ เพราะเมื่อล้างออกหมดแล้วมันเหลือเรื่องอะไรให้คุณเชื่อล่ะมันมีอะไรให้ท่านทั้งหลายเชื่อเอาไว้อีกเหรอ มันมีอะไรให้เกิดขึ้นให้เชื่อล่ะนี่แหละมันเหมือนตอนที่ท่านมาเลยแต่ที่ไม่เหมือนคืออะไรมันมีความชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นของปัญญาห่อหุ้มไว้ เพราะท่านได้เรียนรู้แล้วถามว่ารู้อะไรรู้อะไรมันทิ้งร่องรอยไว้ไหมล่ะรู้อะไรมันทิ้งร่องรอยไว้ไหม มันทิ้งร่องรอยไว้ไหมว่ารู้อะไร ไม่มีสัญญาอะไรเหลืออยู่เลยไม่ได้ทิ้งร่องรอยเอาไว้ว่ามันมีเราหรือไม่มีเรามันเป็นสุญญตาหรืออะไรมันไม่ทิ้งร่องรอยไว้เห็นไหมนี่มันล้างเกลี้ยงเลยเห็นไหม นี่แหละมันไม่เกี่ยวกับใส บริสุทธิ์หรือไม่ใสบริสุทธิ์ไม่เกี่ยวใดๆทั้งนั้น มันเป็นของมันเช่นนั้นเองแบบนี้ เห็นไหมครับ ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลาย คงจะ พอกระจ่างขึ้นมาได้นะครับ พอจะเห็นความเป็นนามธรรมที่แตะต้องได้ยากให้เป็นรูปธรรมขึ้นเพื่อการถึงที่สุดแห่งธรรมถึงที่สุดแห่งการแสวงหาได้ด้วยตัวท่านเองทั้งนั้นนะครับเอาละครับสมควรแก่เวลาคลิปนี้ว่าหวังว่าคงจะเป็นอุบายให้ท่านเห็นความกระจ่าง ในธรรมตรงหัวข้อประเด็นนี้ว่าเรียนล้างนี้เป็นอย่างไรเพื่อท่านจะได้นำมาโยนิโสมนสิการพิจารณาแยบคาย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังนะครับกำลังในการที่จะเดินทาง ให้พ้นจากการแสวงหาให้พ้นจากป่าแห่งความรกชัฏนี้ นะครับ อาตมาเป็นเพียงผู้บอกทางนะครับหลวงพี่เป็นเพียงคนบอกทางการที่เราจะเดินออกไปด้วยกัน การที่ท่านจะเดินออกไปได้หรือไม่นั้นมันอยู่ที่ท่านด้วย ศักยภาพของท่านด้วยว่าท่านพยายามสร้างเหตุปัจจัยให้กับตนเองมากพอหรือยังแต่ก็น่าเห็นใจนะครับบางคนที่พยายามสร้างเหตุปัจจัยให้กับตนเองอย่างมากเลยแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะมาถึงได้ ก็อาจจะเป็นเพราะของเก่าที่เขาแกะเองไม่ออกอ่ะเขาแกะเองไม่ได้อันนั้นก็ไม่รู้จะไปแก้ยังไงเพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันเหมือนกันครับอย่างที่พุทธเจ้าสอนธรรมะแต่ละคนในยุคสมัยพุทธกาลท่านก็สอนคนละแบบคนละอย่าง บางคนต้องปรารภความเพียรบางคนแค่ฟังเฉยๆก็สำเร็จได้ และเรื่องที่ฟังไม่ได้เหมือนกันเลยแต่ละคนบางคนอาจจะใกล้เคียงกันบางคนฟังใกล้เคียงกันแต่บางคนต้องปรารภความเพียรเรื่องใกล้ๆกันเรื่องคล้ายๆกัน แต่ต้องปรารภความเพียร ดังที่ได้พูดยกพระสูตรเก่ากล่าวให้ฟังอยู่เสมอในอดีตที่ผ่านมา เอาละครับ ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายครับ สมควรแก่เวลาที่จะต้องอธิบายให้ฟัง เพราะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิปสัมภาษณ์ บุคคลผู้จบกิจสิ้นสงสัยนะครับ สุภาพสตรีท่านหนึ่งจากจังหวัดสมุทรขอโทษปทุมธานีนะครับ และท่านคุณโยมท่านนี้คุยเก่งนะครับ คุยเก่งก็เลยสัมภาษณ์กันยาวนิดนึง ใครฟังได้เพลินๆก็ฟังกันไปนะครับ ใครเห็นว่ามันยาว ก็ไม่ฟังก็ไม่ว่ากันตามสบายนะครับ แต่ก็ต้องขอบคุณนะครับ เพื่อ ขอบคุณบทสัมภาษณ์ที่คุณโยม ตั้งใจไว้ว่า แนวทางของหลวงพี่นั้นถือว่าเป็นแนวทางที่ยังเป็นที่หวังพึ่งได้สำหรับบางคน ก็เอามาถ่ายทอดให้เห็นว่า เอามาถ่ายทอดให้เป็นสักขีพยานเป็นกำลังใจสำหรับคนที่เดินตามมาว่า ถ้าท่านทำตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด วันหนึ่งวันนั้นอาจจะมาถึงวันหนึ่งวันนั้นต้องมาถึงท่านอย่างแน่นอน เอาละครับ ก็ตามนี้นะครับ ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งใจ ด้วยความเคารพครับ ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลาย อย่าเชื่อในสิ่งที่อาตมาพูดอยู่นี้ โดยไม่ได้พิจารณาไตร่ตรองให้ดีนะครับ พิจารณาไตร่ตรองให้ดีอย่างเคร่งครัดเลยนะครับ นั่นคือความรับผิดชอบของท่าน ส่วนความรับผิดชอบของข้าพเจ้า อย่างที่บอกครับ ข้าพเจ้าอธิบาย ข้อพิสูจน์ ที่จะนำพาท่านไปยังความไม่ยึดมั่นถือมั่น นำพาท่านไปยังความเป็นตถตา ความเป็นเช่นนั้นเอง ความเป็นสุญญตา และความเป็นอนัตตา เพื่อให้เกิดแสงสว่างสำหรับคนในยุคปัจจุบัน เป็นข้อพิสูจน์ให้คนในยุคปัจจุบัน เข้าถึงความรู้สึกเหล่านั้น ให้เห็นความเป็นเช่นนั้นเองด้วยตัวท่านเอง นึกออกไหมครับ เป็นข้อพิสูจน์ที่ เอามาพิสูจน์ เพราะการที่เราจะถึงทับซึ่งปัญญานั้น มันจะต้องมีข้อพิสูจน์คำสอนส่วนหนึ่ง ข้อพิสูจน์ส่วนหนึ่ง และข้อพิสูจน์ที่จะให้ไปถึงคำสอน แต่ละคนในยุคเดียวกันยังไม่เหมือนกันเลย แล้วนับภาษาอะไร กับแต่ละคนในแต่ละยุคมันจะเหมือนกันได้ เพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของท่านที่จะต้องค้นหาให้เจอ อันนี้เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับท่าน เพราะฉะนั้นพิจารณาให้ดีว่าใช่หรือไม่ใช่ ส่วนความรับผิดชอบของข้าพเจ้าอย่างที่ได้พูดไว้เมื่อสักครู่นี้ ข้าพเจ้าไม่ได้อาตมาไม่ได้อยู่ดีๆคิดขึ้นมา อาศัยประสบการณ์อาศัยความรู้ที่พอจะคิดว่าน่าจะเป็นที่พึ่ง น่าจะเป็นแนวทางให้คนอื่นพิจารณาได้ก็ลองนำมาเสนอกัน ใช่ไม่ใช่อย่างไรท่านเป็นคนตัดสินข้าพเจ้าเป็นคนพิสูจน์ส่วนท่านทั้งหลายเป็นผู้ตัดสินว่าถูกต้องถูกโฉลกกับท่านหรือไม่นะครับแต่ถ้าการกระทำนี้นะครับเป็นอกุศลกรรมอกุศลจิตทันทีที่กายแตกดับก็ขอให้อัตตวิบากนรกเป็นอันหวังได้ แต่ถ้ามันจะเกิดประโยชน์กับใครสักคนหรือบางคนได้ใครสักคนบางคนได้ ก็ขอให้ท่านเหล่านั้นลองน้อมนำ ให้เกิดปัญญาก็แล้วกัน ก็ถือว่า ท่านทั้งหลาย ใช้มันเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ไม่ได้ต้องการเปลี่ยนใจใครเอาละครับสมควรแก่เวลาอย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป คลิปหน้าเป็นคลิปสัมภาษณ์นะครับขอให้มีความสุขสนุกสนานกันทุกๆคนทุกๆท่านครับขอเจริญในธรรมทุกคนทุกท่านครับสาธุ